วันนี้มี2พัสดุค่ะ <coughs> เป็นพัสดุที่ไม่เกี่ยวกับการ์ดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้สั่งการ์ดหรือเปล่านะ อันนี้ <coughs> เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ที่เราสั่งมาจากร้านประจำ นี่ เป็นเบอร์ 1.5 นะคะ มาต่อกันที่พัสดุที่2นะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นเสื้อมั้ง พวกนี้เราสั่งจากแอปส้มหมดเลยนะคะ สีสวยไหมทุกคน นี่น้องเป็นเสื้อ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่าผ้ามันแบบนุ่มๆลื่นๆวิงๆนิดนึงนะคะ สวยมาก เราสั่งเป็นสี นั่นแหละค่ะ จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวแปะไว้ให้ นี่น่ารักมาก วันนี้มีหนึ่งพัสดุค่ะ อันนี้เราสั่งเป็นแฟลชไดรฟ์นะคะ จะเอามาลง Windows ใน Mac Oh my god แพ็คมาดีมากๆเลยห่อ bubble ซะแบบ ไม่มีทางพังแน่นอน ถ้าพังก็คือ ไม่รู้แหละ นี่ ก็เดี๋ยว ไปลองใช้ดูว่าได้ผลไหม วันนี้มีหนึ่งพัสดุค่ะ เป็นพัสดุเสื้อผ้าละมั้ง เอ๋ไม่กล้ากรีดเลย กลัวโดนเสื้อผ้าอะ ไม่โดนใช่ไหม นี่ เป็นกางเกงมานะคะ เนื้อผ้าค่อนข้างดีนะคะ ไม่ไก่กามาก เย้ วันนี้มีหนึ่งพัสดุค่ะ เป็นพัสดุเคสโทรศัพท์ นะคะ เคสเราเริ่มเก่าแล้วก็เลยสั่งอันใหม่มา โทรศัพท์เรารุ่น iPhone XR นะคะ น้องดูมีความแบบ สีเข้มกว่าที่คิดนะคะ ขนก็นุ่มค่อนข้างนุ่มเลย แต่ว่าดูเหมือนแบบ กลัวหลุดไหมนะ ที่จับมาก็ไม่ติดมือนะคะ พอน่าจะพอใช้ได้เลยค่ะ